สวัสดีครับ มาคันแรกกับคันสุดท้ายนั่นก็คือมนต์ขลังของ ชมรมรวมช่างด้วยใจ รถ Fortuner คันนี้นะครับ ก็เขา remap มาหลายสิ่งหลายอย่างที่เราพูดคุยกับเจ้าของรถนะครับ หลังจากเราเข้าโครงการเสร็จเรียบร้อย วันนี้เรามาอยู่ที่บริษัทพรศักดิ์แก๊สประเวศนะครับ ก็คือในห้างพรศักดิ์เสื้อสีแดงลายๆเนี่ยหนุ่มหนุ่มหนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวนะหล่อกว่าผมอีก ผมไม่อยากอยู่ใกล้เลย นั่นก็คือเราทำแก๊สมาตั้งแต่น่าจะปีหนึ่งเจ็ดหรือหรือเท่าไหร่ไม่รู้นะ ก็วันนี้เราก็มาร่วมโครงการกัน แล้วก็มาปิดจ็อบรถยนต์ Fortuner คันนี้ที่มีปัญหามายาวนาน เราก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะฮะเจ้าของสถานที่พรศักดิ์แก๊สแล้วก็ครูฝึกสอนทุกท่านนะครับ ก็ที่เห็นหน้ากันอยู่ไม่ต้องเอ่ยช่างนะครับ อาจารย์อภาสอาจารย์เบนซ์อาจารย์ทองอ่าลูกชายรูปหล่อเนี่ยแล้วทีมงานพรศักดิ์แก๊สอาจารย์เบนซ์อาจารย์ออสอาจารย์วิรัตที่เดินทางมาจากชลบุรีหลายๆหลายๆที่ เป็นคันสุดท้ายที่เราได้ปิดจ็อบ ความพึงพอใจไม่ใช่ช่างติดตัดสินนะครับ เจ้าของรถเท่านั้นเนี่ยตัดสินได้ เดี๋ยวก็ขอมอบหน้าที่ให้อาจารย์ประภาสนะครับ ว่าเป็นครูฝึกสอนว่าวันนี้ แล้วอาจารย์ออสอาจารย์ทองว่า เจ้าของรถความพึงพอใจเท่าไหร่ มันจบแบบไหนสวยหรือไม่ ผู้ตัดสินที่ดีที่สุดก็คือเจ้าของรถไม่ใช่ทีมช่างนะครับอ่ะขอเชิญครับอาจารย์ประภาสอาจารย์ออส
สวัสดีสวัสดีครับ ก็วันนี้ก็ Fortuner ต้องสัมพันธ์นะครับ ก็ปิด job คันสุดท้าย ซึ่งซึ่งปัญหาที่เจออ่าทีมทีมแก้ก็อาจารย์ช่างมารวมหัวมารวมหัวตุ้มกันเพื่อแก้ปัญหาเคสแรกที่เจอคือฟันขาวนะครับ เมื่อเราใช้เครื่องสแกนไปเจอแล้วปุ๊บค่าบาร์ค่าอะไรมันตกเกิดจากการรั่วของอากาศทีนี้ก็ทีมแก้ก็เอาเอาเอาหัวกระบวนก่อนนะอ้าวไปไหนหมดแล้วเนี่ยเอาอาจารย์ไปแล้วก่อนกันแล้วกันเอาแนะนำตัวเองก่อนครับ
สวัสดีครับ ครับผมเอ่อวิรัตนะครับอู่วิรัตออโต้คาร์อยู่ปลวกแดงครับ วันนี้มาด้วยใจจริงๆฮะมาช่วยเอาให้เต็มที่ฮะแต่รถคันนี้จริงๆแล้วปัญหาก็ก็ค่อนข้างจะเยอะ เราก็สามารถเคลียร์จนจบจนได้ผมก็ดีใจครับครับผม
อาจารย์วัด
ครับผม
แนะนำตัวอู่นะครับ
สวัสดีครับผมช่างออสนะครับอู่หกสิบแปดเซอร์วิสนะครับผม วันนี้เราก็ดีใจนะครับที่ได้มา เพราะไม่ได้เจอเฮียมานานมากครับเมื่อก่อนแกจะซื้อสินค้าแกบ่อยครับอยู่แถวปทุมวันนู่นครับเอ่อดีใจที่ได้เจอมันได้เจอครับนานมากครับก่อนเมื่อก่อนรอครับ ผมเจอตอนรอๆเลย
วันที่เราคอย
<laughs> เจอมานานมาก แล้วก็
ตัวจริงของเสียงจริงครับ
อ่าวันนี้ก็ดีใจครับได้มาแก้รถให้ลูกค้าให้ลูกค้าครับ
นายห้างพรศักดิ์ ครับ
เราก็คอยแนะนำช่างคนที่มามาเรียนมาอะไรครับ จนประสบความสำเร็จเลย แต่ก็ค่ำไปหน่อยนะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวคนต่อไปครับผม
ข้ามมาหน่อย อ่ะ ต่างคนเดี๋ยวต่างคนต่างช่วยกันวิเคราะห์
อ่า สวัสดีครับผมช่างเบนซ์นะครับอู่เบนซ์ออโต้สวิตซอยพหลโยธินโยธินสามสิบสี่นะครับ
หาปัญหานะครับอ้าว
ก็รู้สึกดีใจนะครับที่มา อ่ามีโอกาสได้มาที่อู่อ่าเฮียพรศักดิ์นะครับ อืมก็ได้ยินชื่อเสียงอาจารย์ท่านมานานแล้วนะครับ อ่าในด้านเรื่องแก๊สนะครับ เพราะว่าผมก็ ซ่อมเกียวโต้ก็ไม่ได้คลุกคลีเรื่องนี้มาก ก็รู้สึกดีใจที่ และเป็นเกียรติที่ได้มาอ่าช่วยดูแลรถให้เฮียนะครับ อ่าลูกค้าเฮียของวันนี้นะครับ
ครับก็เดี๋ยวต่อไปก็ขอสัมภาษณ์นายห้างก่อนนะนายห้างพรศักดิ์เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวสัมภาษณ์นายห้างไปนี่ต่อ อันนี้ก่อนใช่ไหมอ่ะจังหวัดวันนี้คุกคีกับฟอร์จูเนอร์เป็นไง มีความหนักใจตรงไหน
ครับผม ก็ ปัญหามันไม่ไม่ไม่ได้อยู่ที่การการทำงานครับ ปัญหามันอยู่ที่เรื่องอะไหล่ครับ
เขาเขาเขาคันนี้เขาทำอะไรมา
อะไหล่อะไหล่ ไม่พร้อม มันก็ อ่า กับปัญหาที่สะสม เท่าที่ที่ที่เจอนะครับ ปัญหาเป็นปัญหาของสะสม
อืม
ปัญหาของโค้ดสะสม แล้วก็พอประกอบเสร็จมันก็มีเรื่องของอะไหล่บ้างบางชิ้นบางส่วน แต่ก็จบได้ดีครับ
ครับ
จบได้ดีครับ
อ่ะ
ครับผม
แนะนำลูกชายหน่อย
ลูกลูกชาย
วันวันนี้วันนี้ได้ลุยคันนี้ด้วยไหม
ครับก็ลุยลุยกับคุณพ่อด้วยแล้วก็ลุยกับทีมงาน
ลุยครับลุยเลย
แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคนด้วยครับที่ช่วยกันทำงานตรงนี้จนจบครับ
ครับ ครับ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากวันนี้
ครับ
ครับ
อ่าต่อไปก็เป็นเจ้าของรถเดี๋ยวถามความรู้สึกนะครับก่อนที่เราจะเข้ามาเข้าร่วมโครงการลดควันดำเพื่อสิ่งแวดล้อมเนี่ย
อืม
มีความมั่นใจระดับไหนและมั่นใจว่าทีมเราจะแก้จบไหม ครับขอความรู้สึก
ก่อนที่ผมจะมาที่นี่นะครับ
ครับ
ผมได้ศึกษาทาง YouTube อยู่สองเจ้าคือของอาจารย์ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นครสวรรค์ตาคีกับอีกที่หนึ่ง แถวนครราชสีมา นะฮะ ก็ผมก็ศึกษาอยู่ประมาณสัก ประมาณสองปี
ครับ
ก็เปิดเปิดเปิด YouTube ดูอยู่เรื่อยๆแหละว่าเออ รถเข้าไปอาการมันเป็นยังไงเออเฮ้ยคันนี้ก็ Fortuner เว้ย รุ่นคล้ายๆกับเราเฮ้ยอาการก็ใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ย ก็
ใช่
ดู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 อยู่เรื่อยแล้วก็ แล้วอาจารย์ใหญ่ก็ให้สัมภาษณ์แล้วก็คุยกับถึงเรื่องจรรยาบรรณช่าง
ครับ
เออว่าอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น ซ่อมแล้วต้องให้ลูกค้าเนี่ย ยิ้มกลับบ้านประทับใจกลับบ้าน
ถูกต้องครับ
ถึงแม้เออ
ครับ
ถ้าซ่อมแล้วไม่ดีอาจารย์ยินดีรับผิดชอบ
ครับ
ในจุดที่ซ่อมไปแล้ว
ครับ
ลูกค้าไม่พอใจอะไรประมาณนี้นะ
อ่า
ผมก็เออแอบพอใจว่าเอออาจารย์นี่แก สปิริต สปิริตสูงส่งมาก แล้วก็
ครับ
มีช่างอยู่ในชมรม
รวมช่างด้วยใจ
รวมช่างด้วยใจเออมีอยู่เกือบเกือบทั่วประเทศใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ผมก็เออ เราอยู่สมุทรปราการแต่ว่าชมรมรวมช่างด้วยใจสมุทรปราการผมก็ยังไม่ยังไม่รู้จัก
ครับ
แล้วก็เคยคิดว่า ไอ้เรื่องไอ้ฟันขาวรถผมเนี่ยมันเป็นมานานแล้ว
อืม
ก็ยังเคยคิดว่าเดี๋ยวถ้ามีโอกาส ก็จะไปที่ตาคีเลย
ครับ
อ่าแต่บางทีก็คิด อู่อาจารย์ช่างนี่รถเยอะ สงสัยไปก็สงสัยจะต้องได้พักรีสอร์ทอ่าต้องค้างคืนน่ะ
ค้างคืนค้างคืน <laughs> ครับ
ก็เผอิญ
ไม่หนัก
เผอิญว่าได้มาเห็น เฟซบุ๊ก ของอาจารย์ใหญ่ ว่าจะมาที่อ่อนนุชแปดสิบแปดวันอาทิตย์ที่สิบเจ็ด ในเรื่องไอ้รถฟันดำ พี เอ็ม อ่าอ่า
อ่า
พี เอ็ม สองจุดห้า ผมก็เอ้ยเอาเลยสิอย่างนี้ มันไม่มีโอกาสแล้วอ่ะ
ครับ
เลย
เออเราต้องมาที่นี่ดีกว่าดีกว่าตีรถไปไกล
ครับ
ผมก็เลยรีบลงเลยโทรมาขอลงทะเบียนกับเออ
เข้าคิว
คุณคุณจูคุณจูนอะไรนะ
อืม
เอาก็ได้ได้เลย เช้ามาผมก็รีบออกมาเลยแต่ตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่ง
ครับ
มาจากบ้านมาถึงนี่ก็ได้โอกาสเข้าซ่อมในคันแรก
ครับ
อ่า หลังจากซ่อมเสร็จอะไรเสร็จตอนแรกผมก็คิดว่า แค่อาการควันขาวอย่างเดียว กับอาจจะไม่มีอะไรก็ให้เช็คอะไรเล็กๆน้อย แต่พอเช็คแล้วเนี่ย มันเจอปัญหาอื่นตามมาด้วย
ครับ
ซึ่งปัญหาเหล่านั้นอย่างอย่างเช่นเนี่ยอ่า อินเตอร์คูลเลอร์เนี่ย
อินเตอร์
รั่ว
รั่ว
อ่า
ปวดค้าง
ถ้า ถ้าถ้าถ้าเราไม่ทำ และปีใหม่เนี่ยเราก็ต้องออกออกต่างจังหวัดแล้ว แล้วเกิดมันไปเป็นอะไรระหว่างทาง ใช่ไหมเราก็ไม่อยากจะไปกินข้าวลิงข้าวอะไรนะ
ครับ
ในเมื่อในเมื่อเจอปัญหาอย่างนี้แล้ว มันต้องมันต้องเปลี่ยนอะ
ครับ
ใช่ไหมรถเรารถรถเราเนี่ยเราใช้ทุกวัน ขับขับไปแล้วไปตายอยู่กลางทางโอ้โหมืดตึ๊บอย่างเงี้ย มันนอนไม่หลับอะ
ครับ
แล้วอย่างอ่าเช็คไปมาเจอหัวชงหัวฉีดนะฮะฟันขาวฟันดำเงี้ย
อ่า
ครับ
อ่าเจอแล้วในเมื่อเจอ
ทุกระบบ
ในเมื่อเจอแล้วเรามาอยู่ถึงมือช่างแล้วอ่ะ แล้วเป็นช่างที่ เราเราชอบเอาพูดง่ายๆ
ครับผมครับ
เราชอบเพราะเราเราดูแล้วเราติดตามมา สองปีเนี่ย เปลี่ยนกับมือช่างที่เราพอใจเนี่ย ผมว่ามัน มันโอเคอ่ะ
ครับ
จะมาดีกว่าไป ผมเคยทำอู่เนี่ยสมุทรปราการมาสองอู่
เทสลองลองแล้วเป็นไงครับ
อย่าคือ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 
ไป test
เออจากหลังจากที่
คือคืออย่าเอ่ยชื่ออู่นะไม่ได้ครับ
เออ
ไป test ไป test แล้วเป็นไงครับ
นั่น หลังจากที่ซ่อมเสร็จเรียบร้อยเข้าไปคันแรกเสร็จไปคันสุดท้าย
ครับ ครับ
หลังจาก
ลองไปไป test
ไปเทสเมื่อกี้นี้
ใช่
ดีขึ้นเลยครับ
ความรู้สึกของลูกค้า
ความรู้สึกของผมจริงๆครับไม่ไม่ไม่มีมุสาวาทา
ครับ
จริงๆครับ
ครับ
ครับ
ยังว่าดีมากเลยอ้าว เมื่อกี้
มันขึ้นอยู่กับพี่นะ
ไปไป
เออ
มันขึ้นอยู่กับพี่นะ
อ้าว
อ่ะ
ใครนั่งนั่งไปกับผมเมื่อกี้ก็น่าน่าจะรู้
อาจารย์ออส อาจารย์ออสอาจารย์ออสมา
อ่า
ขึ้นอยู่กับพี่ว่า
ครับ
ก่อนทำกับหลังทำแล้วความรู้สึกของพี่ว่า
อ่า ดีขึ้นมากอัตราเร่งเมื่อกี้นี้
อ่า
ดัดรถเยอะๆนะฮะผมก็เร่งไปปื๊ดหนึ่งซึ่ง แรง แรงฝาเก่าฮะจริงๆยอมรับว่าแรงฝาเก่ามากเลย
ครับผม คนอื่นบอกไม่ได้นอกจากเจ้าของรถเท่านั้น
ใช่ฮะมันต้องผม
ครับผม ครับผม
จะให้เมียผมมาบอกกันนะเพราะว่าขับรถไม่เป็นอีก <laughs> มีผมคนเดียว นะฮะผม ประทับใจครับประทับงานนี้ยอมรับว่าผมประทับใจ
ข้างในนี่
ซึ่งเป็น ครั้งแรกและครั้งแรกที่ผมได้มาซ่อมกับอาจารย์ใหญ่ยนต์จูนนิ่ง นะฮะก็ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากจริงๆนะครับ
ประทับใจแน่นอนใช่ไหม
ประทับใจครับ
ความรู้สึก
คะแนน
ความรู้สึกที่ผมบอกว่าหลังติดเบาะ
อ่า
เป็นจริงใช่ไหม
จริงครับเป็นจริงครับ
<laughs>
ขอให้
อ่า
ใจถึงเหยียบนะฮะไม่ใช่ว่า
ครับ
ค่อยๆเหยียบไปแล้วหลังมันจะติดเบาะได้ไงอ่ะ
ครับ
เออต้องเหยียบให้มัน
มันมีดีมันมีดี
รู้
ครับ
ใช่ครับ ขอบคุณมากจริงๆยอมรับว่าดีมากเลยฮะ
ครับผม ครับก็ขอบคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจในชมรมรวมช่างด้วยใจ
ครับ
โดยท่านประธานอาจารย์ใหญ่ แห่งบริษัทสอใหญ่ยนต์จูนนิ่งตาขีนครสวรรค์
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์นายห้างก่อนนายห้างคนนี้นายห้างคนดังด้วยนะครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับ
ขอขั้นนิดนึงครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำไปแล้ว มีปัญหา พี่บอกได้เลยนะ ในในการซ่อมเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างที่ซ่อมไปแล้วเนี่ยมีปัญหาพี่บอก
ครับ
ทุกอย่างฟรีหมดนะ
ครับ
เรารับประกันให้
ครับ
นะสบายใจได้ไม่ต้องห่วง
ครับ
มีอะไรปรึกษาในทีมช่างเรามีทั่วประเทศ
ครับ
ทุกจังหวัดเราจะมีสมาชิกดูแลให้นะครับ คือคือ การซ่อมมันนี้จะบันทึกในคอมพิวเตอร์
ครับ
แล้วอาการเป็นอย่างไร พี่บอกได้ดอกว่าเราในทีมช่างเนี่ยจะช่วยเหลือพี่เต็มที่
ครับผม
นะ แล้วก็บอกว่า รถทุกคันที่มีปัญหา ถ้าไม่มีที่ซ่อม ให้โพสต์เข้ามาขอความช่วยเหลือ
ครับ
ในรวมช่างด้วยใจเดี๋ยวเราจะมีทีมช่างคอยดูแลให้ทั่วประเทศ
ครับ อ่า
นะครับ
ครับผม
ทำไปแล้วตัวไหนไม่ดีบอกกันเราจะดูแลกัน เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับผม
ตรงนี้ครับผม
ขอบคุณมากครับ
ก็ ได้เวลาที่ ให้ นายห้างต้อง พูดอะไรความในใจหน่อยนะครับขอเชิญครับนายห้างกับพรศักดิ์แก๊สครับ
ครับ เพราะว่าวันนี้นะ เออขอบคุณอาจารย์ใหญ่มากเลยที่ยกทีมงานอาจารย์ทั้งหลายมาบริการถึงเอ่อที่ประเวศอ่อนนุชเนี่ยนะครับ ขอบคุณครับ
รู้สึกว่า เออคนมีตังค์นี่พูดน้อยเหลือเกินเราพูดไม่ค่อยเป็นเลย เอา อาจารย์ออสอาจารย์เบนซ์ช่วยขอบคุณสมาชิกแทน ในห้างหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวผมพูดแล้วก็ เดี๋ยวผมพูดแล้วก็เดี๋ยวหาว่าบอกเป็นเพื่อนกันแล้วก็อวยกันนะมันไม่ดีอ่ะขอมอบหน้าที่ให้ครับ
ครับผมครับ ครับผม อ่าวันนี้ขอบคุณนะครับสมาชิกที่มาที่อยู่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับผมทุกท่านเลย และก็ที่กลับไปแล้วก็ขอบคุณเหมือนกันครับที่ยังจะดูรายการอยู่นะครับ ตอนนี้เราได้มาบริการกันถึงที่มาทำโครงการลดควันดำ พี เอ็ม สองจุดห้า อ่าโครงการของสยยนต์จูนนิ่งนะครับ พวกเราจะไปเจอหน้ากันประจำครับทีมพวกนี้จะเจอหน้าประจำในการแก้ควันดำ วันนี้เราก็มาแก้ควันดำวันนี้จนสำเร็จแล้วครับ อันนี้ก็รอเดี๋ยวให้อาจารย์เบนซ์ขอบคุณต่อครับ
อ่าครับก็อย่างที่อาจารย์ออสบอกไปนะครับว่าขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านนะครับ ที่มาทำให้โครงการอย่างเงี้ย อ่าที่มาช่วยทำโครงการกับอู่ พรศักดิ์แก๊สนะครับ ให้ประสบความสำเร็จนะครับ ในการดูแลรักษารถยนต์ อ่าและสิ่งแวดล้อมนะครับลด พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ ให้แก่บ้านเราเมืองเรานะครับ ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านด้วยนะครับอ่าจากครับ
สุดท้ายแล้ว ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเจ้าของสถานที่นะครับพรศักดิ์แก๊ส ก็คือปัจจุบันที่เราเรียกในวงการก็ เสี่ยเก๊ถูกไหมฮะ <laughs> ครับอันนั้นก็คือ คนเบื้องหลังที่อยู่ยุคแรกๆเนี่ยจะมีประมาณนั้น ก็ขอขอบคุณพรศักดิ์แก๊สที่ เอื้ออำนวยสถานที่ให้แล้วก็ขอบคุณเจ้าของรถ ขอบคุณทีมงานขอบคุณครูฝึกสอนทุกท่านที่มาแบ่งปันความรู้กันในวันนี้ หวังว่าคลิปหน้าเราจะไปที่ไหน และมีอะไร เพื่อแบ่งปันกันคอยติดตามนะครับ ทั้งหมดเราก็ขอลาท่านผู้ชมเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับ